สวมรองเท้าเราจะไม่แสดงอาการกริยาใดๆอันเป็นการไม่เคารพสถานที่ พร้อมกันนี้ขอฝากนิดหนึ่งเวลาที่โยมจะไปชวนใครมาเขาคิชฌกูฏอย่าไปชวนเขาว่ามาเที่ยว มันไม่ได้บุญ ต้องชวนเขาว่ามากราบรอยพระพุทธบาทกัน แล้วก็แนะนำได้เรียบร้อยว่าถ้ามาเขาคิชฌกูฏ ต้องแต่งกายให้สมกับมาเฝ้าพระพุทธเจ้า นะเพราะฉะนั้นขึ้นมาเขาเนี่ยต้องเตรียมให้ดี ปัจจุบันในโยมวันๆเราหมดกางเกงไปเยอะเหมือนกัน ใส่ไปใส่มาไม่รู้มันหายไปไหนหมด นะเตรียมไว้เป็นพันตัวโยมเสาร์อาทิตย์ผ่านไปสักครึ่งวันโฆษกประกาศนะเอากางเกงมาคืนด้วยว่างั้น หมด เพราะเรายังคง ไม่ได้เตรียมความพร้อมในการแต่งกายที่เหมาะสมมายังไงก็ขอฝาก แล้วก็การเข้ามาในลานพระบาทอย่าทิ้งเศษผงเศษขยะกันอยู่ ปิดทองหนึ่งแผ่นแล้วก็ทิ้งกระดาษหนึ่งแผ่น โรยพลอยหนึ่งถุงเราก็ทิ้งถุงหนึ่งถุง พอดอกไม้หมดเราก็ทิ้งถุงไม่ได้รอยพระบาทมันก็เลยทำให้สถานที่ของเราที่เรามากราบไหว้ชาวต่างชาติเขามาเขางงนะโยม เห็นเราไหว้ในกระดาษเยอะขยะก็เยอะ อาตมาที่เห็นนี่ไม่ใช่อาตมาดูจากกล้องวงจรปิดเวลาฝรั่งเข้ามาเนี่ยเขางงคนไทย เออคนไทยทำได้เหมือนกันแต่เขาทำไม่ได้นะเขาจะกำขยะของเขาอย่างแน่นแล้วก็เอาไปทิ้งถุงดำเพราะฉะนั้นพวกเราต้องมีสติ นะอยากได้อานิสงส์นี่ถ้าเปรียบเป็นคณิตศาสตร์โยมปิดทองหนึ่งแผ่นโยมได้ห้าคะแนน ทิ้งกระดาษห่อทองหนึ่งแผ่นลบห้าผลลัพธ์มันคือศูนย์ จะขออะไรสำเร็จได้ที่สำคัญมาและช่วยกันรักษาความสะอาดถวายเป็นพุทธบูชาเราจะได้รับอานิสงส์ เราจะกลายเป็นคนที่ปราศจากเรื่องรกรุงรังจิตใจอะไรที่เคยรบกวนจิตใจของเราไปก็จะหมด เพราะวันนี้เราก็จะเป็นคนปราศจากโรคภัยไข้เจ็บนะนี่คืออานิสงส์ของการไม่ทิ้งขยะและการเก็บขยะในลานพระบาท อีกเรื่องหนึ่งโยมการเขียน โยมลองสังเกตซุ้มที่อยู่ข้างหลังอาตมา มองไกลๆมันก็ดูไม่เห็นอะไรแต่เข้าไปดูไกลๆมีแต่ชื่อโยมเต็มไปหมด เขียนเต็มซุ้มไปหมดเลย หลวงพ่อจ้างช่างมาปั้นไม่ได้ถูกๆนะโยมนะและอย่าไปคิดไปลบเพราะว่าปากกาเคมีที่โยมซื้อมามันจะมีทินเนอร์อยู่ พอเราเขียนลงไปเนี่ยทินเนอร์จะซึมเข้าไปแล้วก็ เขียนทับก็ไม่ได้แล้วโยมลายพวกนี้ก็เขียนทับซ้อนกันอย่างน้อยห้าชั้นกว่าจะออกมาถึงผิวนอกมันจึงออกมาเป็นลายเหมือนจริง ไอ้ตรงนั้นไม่เท่าไหร่โยมสามอาทิตย์ที่แล้วนี่เล่นถึงหน้าผากหลวงพ่อทวด ที่อยู่ข้างหลังอาตมา ที่องค์เหลืองๆนั่นแหละหลวงพ่อทวด ที่แรกก็เขียนหลังโยมเด็กก็พยายามลบทุกวันน่ะ เผลอแป๊บเดียวเอามีเขียนนะพอวันอาทิตย์นั้นเรียบร้อยเลยโยมหลังนี่เต็มไปหมดทะลุออกมาถึงหน้าผากรอบไปหมด ขอไม่พอโยมเวียนข้างหลังมาหมดที่เลยออกมาหน้าผากนี่ บางทีเราก็มานึกเขาเขียนทำอะไรของเขาเขาเข้าใจหรือเปล่ามันเป็นบาป เพราะฉะนั้นบางอย่างอยู่ต้องขอฝากว่า เลิกกันในการมาเขียนก้อนหินก็อย่าไปเขียนต้นไม้ก็อย่าไปเขียนครับ นะแล้วก็ เคยขึ้นไปดูข้างบนเดี๋ยวนี้ตายไปเลยอยู่ต้นตะเคียนทาแป้งก็ตายเลย ขอแต่จนตะเคียนตรอมใจอยู่ไม่ได้แล้ว
เคียนตาย
อาตมาก็นึกอยู่แล้วตอนนี้ยังไงซวยแน่ขวางทางก็อยู่อย่างนี้ ใครไปใครมาก็เห็น นะเล่นแล้วต้นตะเคียนเรียบร้อยไป นะเพราะฉะนั้นเราบางสิ่งบางอย่างอยู่นะต้องขอฝากว่าอะไรที่ ทำมันไม่บาปก็ทำเลยแต่บางอย่างที่มันบาปเนี่ยอย่าไปทำแล้วก็ไปเขียนกันมันก็เหมือนกับทำดอกไม้หล่นคาหัวตอหนึ่งดอกนั่นเอง มันทำตามกันอยู่ข้างบนก็เหมือนกันประเพณีที่เราไปเขียนที่ผ้าแดงจริงๆผ้าแดงในยุคแรกเนี่ยก็เอาขึงไว้กันคนเลย เขาเขียนไว้ว่าห้ามผ่านและทำเครื่องหมายกากบาท สมัยนั้นคนขึ้นไม่มากเลยอยู่ก็ขึ้นไปพอขึ้นไปถึงก็เอาละข้าพเจ้าชื่อนั้นชื่อนี้เดินทางมาถึงตรงนี้แล้ววงเล็บขอให้รวยว่างั้น ใครก็อยากรวยโยมไปถึงก็เขียนเหมือนกันหมดไม่มีปากกาก็เที่ยวยืมกัน ผ้าแดงในโยมขึงไว้ผืนเนี่ยครึ่งวันตอนนั้นแหละมองไม่รู้ว่าเป็นผ้าแดงมันมืดไปหมด นะ ก็เลยมีมีเหตุแม่ค้าก็เห็นช่องทางเขาก็เริ่มเลย ตัดผ้าแดงกว้างสักสิบเซนยาวสักเมตรพร้อมปากกาขายกันเต็มเต็มทางเดินหมดเลยข้างล่าง ขายมาจากวัดพวงนั่นนะโยมพอโยมลงรถปุ๊บโยมก็เดินมาผ่านร้านเขาก็จะถามมีผ้าแดงหรือยังคะเอาแหละเข้าไปคุยกันได้เรื่อง พกผ้าแดงมาคนละแผ่นละแผ่นขึ้นมาเสร็จก็มาถามโฆษกเขาเขียนไปแขวนไว้ที่ไหนโฆษกก็ชี้ยาวขึ้นไปนู่น ไปข้างบนกันหมดเลยโยม ทีนี้มันก็เกิดโด่งดัง แล้วก็ คนจัดทัวร์เองก็ไม่รู้อะไรคือสิ่งสำคัญนะนะก็แนะนำลูกทัวร์ผิดๆไปเยอะ ขนาดบางคนนโยมเอาผ้ามาหนึ่งพับใหญ่นั่งเขียนกันครึ่งวันเขียนจนเหนื่อย พอกินข้าวกินอะไรเสร็จก็มานั่งเขียนต่อ ต่างคนต่างพยายามจะขอเต็มไปหมดผ้าแดง แล้วก็ลือกันว่ายิ่งแขวนสูงยิ่งรวย ก็เอากันใหญ่โยมเอาไม้บางปีนขึ้นไปบ้างเอาเชือกมัดเฟี้ยงขึ้นไปบ้าง ที่สุดไฟไหม้อยู่ นะป่าไม้ทำหนังสือร้องเรียนมาถึงหลวงพ่อ หลวงพ่อก็ไม่รู้หรอกว่าโยมไปทำอะไรกันนะ เพราะท่านนั่งรับแขกอยู่ข้างล่าง เจ้าหน้าที่ไปถ่ายรูปให้ท่านดูท่านเลยมาอธิบายว่าผ้าแดงคืออะไร เดี๋ยวนี้ก็ลดลงเยอะนะเริ่มเข้าใจกันมากขึ้น กระจกก็หายไปแล้วเดี๋ยวนี้ไม่ค่อยมาส่งอย่างมากก็มาโค้งโค้งวันไม่กี่คน เมื่อก่อนนี่โยมเอ้ยพอคุณมาเนี่ยไม่ได้มาไหว้รอยพระบาท เอากระจกไปส่องโค้งก้นโด่งอยู่ข้างใน แน่นไปหมดไอ้คนจะปิดทองก็เข้าไม่ได้พวกก็มองยังไม่เห็นก็ส่องอยู่เลยแหละ สามปีโยมกว่าจะหายไปเรื่องการส่องกระจกบางทีคนไม่รู้เนี่ยมาถึงอาจารย์ เขาต้องไปทำยังไงแบบนี้อาตมาก็แกล้งพูดโยมก็อ่านคู่มือมันสิวะ เขามีคู่มือมาให้หรือเปล่า บางทีก็หลอกให้โยมสวดอิติปิโสบอกส่องตั้งแต่ฝั่งนี้เลยหลับตาครับ สวดอิติปิโสจบก็ลืมตามาดูแป๊บหนึ่งว่างั้น พอเห็นก็ขยับกระจกแล้วก็สวดใหม่ บางคนก็บ้าตามที่เราบอกเอาสวดมาทั้งวันนั่นแหละ นะบางทีก็ไม่อยากขัดใจเห็นมันเป็นความสุขเล็กๆน้อยๆที่โยมอยากได้ก็ปล่อยกันแต่ว่าวันนี้เห็นนะอยากที่จะรณรงค์กันบางสิ่งเนี่ยถ้าเราช่วยกันได้ก็ลดมันลงไป นะบุญได้จากการทำนะโยม แล้วก็ได้จากการอธิษฐานขอพรไม่ต้องไปเขียน และไม่มีที่ไหนโยมที่จะศักดิ์สิทธิ์เท่าตรงนี้ขอฝากโยมได้เลยว่าถ้าโยมมาแล้วโยมขึ้นไปขอข้างบนก่อนเทวดาย่อมไม่สามารถให้พรโยมได้เพราะอะไรโยม เพราะพระพุทธเจ้าเป็นศาสดาของเทวดาทั้งหลาย เราไม่ไหว้พ่อของเทวดาแล้วเราจะไปขอเทวดาที่ไหนเขาจะให้เรา ต้องมาแล้วต้องมาไหว้รอยพระบาทตรงนี้ให้เสร็จแล้วขอพรกลับไป พรในส่วนอื่นเราขอจากเทวดาก็ไปขอไปถ้าคิดว่าขอแล้วดี นะเพราะนั้นก็ขอฝากโยมทั้งหลายไว้ เอาละวันนี้ก็จะนำโยมกลับมาสู่การขอขมาและเดี๋ยวจะได้ บูชาสักการะรอยพระบาทและขอพรกันต่อไป ตั้งใจให้ดี ขอเชิญทุกท่านตั้งนะโมขึ้นสามจบพร้อมกัน นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 ค้อมกายลง กายเยนะวาจา
กายเยนวาจา
ยวะเจตสาวา
ยาวเกตสาวา
พุทเทกุกัมมัง
พุทเทอุกัมมัง
ธัมเมกุกัมมัง
ธัมเมอุกัมมัง
สังเคกุกัมมัง
สังเคอุกัมมัง
ปะกตังมะยายัง
ปะกตังมยายัง
พุทโธปฏิคันหตุ
พุทโธปฏิคันหาตุ
ธัมโมปฏิคันหตุ
ธัมโมปฏิคันหาตุ
สังโฆปฏิคันหตุ
สังโฆปฏิคันหาตุ
อัจจยันตัง
อาจยันตัง
กาลันตเรสัง
กาลันตเรสัง
วริตุงวพุทเท
วาริตุงวพุทเท
วริตุงวธัมเม
วาริตุงวธัมเม
วริตุงวสังเค
วาริตุงวสังเค
กรรมชั่วอันใด
กรรมชั่วอันใด
ที่ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ที่ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ได้กระทำแล้ว
ได้กล่าวทำแล้ว
ต่อพระพุทธเจ้า
ต่อพระพุทธเจ้า
ต่อพระธรรมเจ้า
ต่อพระธรรมเจ้า
ต่อพระสงฆ์เจ้า
ต่อพระสงฆ์เจ้า
ด้วยกายก็ดี
ด้วยกายก็ดี
ด้วยวาจาก็ดี
ด้วยวาจาก็ดี
ด้วยใจก็ดี
ด้วยใจก็ดี
ต่อหน้าก็ดี
ต่อหน้าก็ดี
ลับหลังก็ดี
ลับหลังก็ดี
ตั้งใจก็ดี
ตั้งใจก็ดี
ไม่ตั้งใจก็ดี
ไม่ตั้งใจก็ดี
ขอพระพุทธเจ้า
ข ขอพระพุทธเจ้า
ขอพระธรรมเจ้า
ขอพระธรรมเจ้า
ขอพระสงฆ์เจ้า
ขอพระสงฆ์เจ้า
จงงดซึ่งโทษ
จงงดซึ่งโทษ
ล่วงเกินนั้นนั้น
ล่วงเกินนั้นนั้น
เพื่อข้าพเจ้าทั้งหลาย
เพื่อข้าพเจ้าทั้งหลาย
จักได้ปฏิบัติ
จะได้ปฏิบัติ
ในสิ่งที่ดี
ในสิ่งที่ดี
สืบต่อไป
สืบต่อไป
กราบหนึ่งครั้งกราบ ต่อจากนี้ไปโยมท่านใดที่ไม่ได้สมาทานศีลแปด ให้พึงตั้งใจเปล่งวาจาสมาทานศีลห้าเสียงดังๆปาณาติปาตาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ อาทินนาทานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ กาเมสุมิชฌาจาราเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ มุสาวาทาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ สุราเมรยมัชฌะปมาทฐานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ อิมานิ
อิมานิ
ปัญจ
ปัญจ
สิกขาปทานิ
สิกขาปทานิ
สมาธิยามิ
สมาธิยามิ
อิมานิ
อิมานิ
ปัญจ
ปัญจ
สิกขาปทานิ
สิกขาปทานิ
สมาธิยามิ
สมาธิยามิ
อิมานิ
อิมานิ
ปัญจ
ปัญจ
สิกขาปทานิ
สิกขาปทานิ
สมาธิยามิ
สมาธิยามิ
บัดนี้พวกเราทั้งหลายขึ้นชื่อว่าเป็นผู้บริสุทธิ์ เปรียบประดุจเป็นดังภาชนะทองที่บริสุทธิ์ผ่องแผ้ว ควรแล้วในการที่จะนำเครื่องสักการะอันประณีตใส่ลงในภาชนะทองนั้น ขอเชิญเราทุกท่านนำเครื่องสักการะใส่ในกระพุ้งมือของตนๆนะทั้งด้านในด้านนอกแล้วก็ใครมีเยอะก็ดูคนรอบข้าง บางคนไม่มีก็แบ่งปันกัน พร้อมกันนี้ใครปรารถนาความเป็นเศรษฐีมหาเศรษฐีทุกภพทุกชาติได้น้อมปัจจัยหนึ่งใบ ที่สำคัญโยมปัจจัยนี้เวลาถวายอย่าไปคิดว่าเราสร้างโบสถ์สร้างศาลา ให้ถวายเป็นพุทธบูชาโดยตรงต่อรอยพระบาทแล้วตั้งความปรารถนาไว้ว่าภายภาคหน้าขอให้เราเกิดในตระกูลเศรษฐีทุกภพทุกชาติจนกว่าจะถึงซึ่งพระนิพพาน นะโยมนะอย่าทิ้งนิพพานเด็ดขาด เดี๋ยวรวยมาแล้ววุ่นวายไม่เลิก ถ้าเราปรารถนานิพพานถึงรวยมันก็สร้างบารมีได้ตลอด เมื่อเราพร้อมกันแล้วตั้งใจกล่าวคำนอบน้อมตั้งนะโมสามจบพร้อมๆกันนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโต
สัมมาสัมพุทธัสสะ
สัมพุทธัสสะอิมัง
อิมัง
พุทธปาทัง
พุทธปาทัง
สัจจะ
สัจจะ
คาระเวนะ
ภาระเวนะ
วันทานะ
วันทานะ
นะมามิหัง
นามามิหัง
ทุติยัมปิ
ทุติยัมปิ
อิมัง
อิมัง
พุทธปาทัง
พุทธปาทัง
สัจจะ
สัจจะ
คาระเวนะ
ภาระเวนะ
วันทานะ
วันทานะ
นะมามิหัง
นามามิหัง
ตติยัมปิ
ตติยัมปิ
อิมัง
อิมัง
พุทธปาทัง
พุทธปาทัง
สัจจะ
สัจจะ
คาระเวนะ
ภาระเวนะ
วันทานะ
วันทานะ
นะมามิหัง
นามามิหัง
กราบหนึ่งครั้งกราบ ต่อจากนี้ไปจะได้นำโยมเจริญจิตภาวนาหนึ่งนาทีขอเชิญทุกท่านสมาทานพระกรรมฐานโดยพร้อมเพรียงกัน อุกาสาอุกาสา
อุกาสะอุกาสะ
ณโอกาสบัดนี้
ณโอกาสบัดนี้
ข้าพเจ้า
ข้าพเจ้า
ขอสมาทาน
ขอสมาทาน
ซึ่งองค์พระกรรมฐาน
ซึ่งองค์พระกรรมฐาน
ขอคณิกาสมาธิ
ขอปฏิกาสมาธิ
อุปจารสมาธิ
อุปการสมาธิ
อัปปนาสมาธิ
อัปปมาสมาธิ
และวิปัสสนาญาณ
และวิปัสสนาญาณ
จงบังเกิดขึ้น
จงบังเกิดขึ้น
ในขันธสันดาน
ในขันธสันดาน
ของข้าพเจ้า
ของข้าพเจ้า
ข้าพเจ้า
ข้าพเจ้า
จะตั้งสติ
จะตั้งสติ
กำหนดไว้
กำหนดไว้
ที่ลมหายใจเข้า
ที่ลมหายใจเข้า
ที่ลมหายใจออก
ที่ลมหายใจออก
ลมหายใจเข้ารู้
ลมหายใจเข้ารู้
ลมหายใจออกรู้
ลมหายใจออกรู้
ตั้งแต่บัดนี้
ตั้งแต่บัดนี้
เป็นต้นไปเถิด
เป็นต้นไปเถิด
ต่อจากนี้ไปเป็นช่วงเวลาของการเจริญจิตภาวนา โยมท่านใดที่นั่งในพื้นที่เรียบ ก็ทำอิริยาบถนั่งเอาขาขวาทับขาซ้าย มือขวาทับมือซ้ายวางไว้ที่หน้าตักตั้งกายให้ตรง โยมท่านใดที่นั่งไม่สะดวกก็ปรับเอาเท่าที่จะทำ